เด็กไม่เคยพูด มีแต่พ่อกับแม่พูดว่าน้องไนซ์ใช้พุทธานุภาพและฤทธานุภาพได้ น้องคือใคร ทำไมใช้พุทธานุภาพได้ อวดอ้างพระพุทธเจ้าหรือไม่ ยังตามกันต่อสำหรับกรณีของนายเชื่อมจิต วันนี้ต้องบอกว่ามันมีความคืบหน้า น่าจะเป็นกลุ่มที่ต้องบอกว่าเขาเนี่ย เดินหน้าอย่างต่อเนื่องจริงๆนะคะ ก็คือพม.ล่าสุดเนี่ยมีการไปที่ศาลเยาวชน ก็คือมีการไปตามคดี แล้วก็เร่งรัดให้คดีเนี่ยเพื่อที่จะมีการตีกรอบของแม่นายเชื่อมจิต แล้วก็ครอบครัวรวมถึงตัวน้องเองด้วยนะคะ ความคืบหน้าวันนี้ของพม.สุราษฎร์นะคะ ก็คือเขามีการไปยื่นคำร้องขอให้ศาลสั่งให้ผู้ปกครองของเด็กเนี่ยหยุดกิจกรรมต่างๆ และขอคุ้มครองฉุกเฉินสวัสดิภาพเด็ก เพื่อให้ศาลเนี่ยสั่งให้ผู้ปกครองและบุตรเข้าประเมินสุขภาพจิต แล้วก็ดูแลความพร้อมในเรื่องของการเลี้ยงบุตร หลักๆ คือการยื่นขอคุ้มครองฉุกเฉินสวัสดิภาพเด็กนั่นเองนะคะ ในครั้งนี้เนี่ยพม.สุราษฎร์ธานีนะคะ อ้างว่าเป็นไปตามขั้นตอนกระบวนการในการทำงานในเรื่องของการคุ้มครองเด็ก เพื่อที่จะนำเด็กและผู้ปกครอง ย้ำว่าเด็กและผู้ปกครองนะคะพม.จังหวัดสุราษฎร์ธานีเขาว่าอย่างนั้น ไปประเมินสุขภาพ โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ หลังจากที่คณะกรรมการคุ้มครองเด็ก ได้พยายามเข้าไปประเมินสุขภาพเด็กที่บ้านพัก แต่มันไม่สำเร็จ เนื่องจากสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้น ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยพม.ไปอีกครั้งหนึ่งนะ อย่างที่ท่านรัฐมนตรีวราวุธเคยบอกว่ายังคงดำเนินการตามขั้นตอน ขออำนาจศาลให้มีการไต่สวนฉุกเฉินนะ โดยนายอภิเชษฐ์ ปานจรัตน์นะคะ ในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการฟื้นฟูเด็กและเยาวชนบ้านพักเด็กและครอบครัวสุราษฎร์เนี่ย เดินทางไปพร้อมกับจิตแพทย์เด็กเลย ก็หวังว่าให้ศาลเนี่ยมีคำสั่งไต่สวนฉุกเฉิน แล้วก็ให้คุ้มครองสวัสดิภาพเด็กอย่างเร่งด่วน จะได้มีการพิสูจน์กันสักที รู้กันสักทีนึงว่าเอ๊ะ ตกลงเนี่ยพ่อกับแม่เลี้ยงลูกถูกต้องตามหลักของกฎหมายไหม ตามพรบคุ้มครองเด็กไหม จะได้ไม่ต้องมาถกเถียงกันนะคะ จะได้จบสักทีกับการที่ออกมาพิสูจน์ไม่ต้องเถียงกันว่าอะไรมันเป็นอะไร พิสูจน์คำตอบเดียวที่จะให้รู้คำตอบเรื่องทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันจะได้จบสักทีนะคะ เพราะต้องบอกแบบนี้ว่าแบบนี้เนี่ยมันเหมือนไม่ยื้ออีกฝั่งนึงเนี่ยงัดหลักฐานจนเหนื่อย ส่วนอีกฝั่งลัทธิเชื่อมจิต ก็มีการงัดหลักฐานเนี่ยโต้กลับกันเนี่ยอย่างดุเดือด ทีนี้เรื่องที่เราจะยกประเด็นกันในวันนี้เนี่ยก็คือคำว่าพุทธานุภาพกับฤทธานุภาพ ซึ่งคำนี้เนี่ย อาจารย์อธิเทพผาทาเนี่ยมีการขยายคำพูดคำนี้เนี่ยของแม่นกไว้อย่างชัดเจนนะคะว่าคำคำนี้มันทำให้ท่านต้องสงสัยในพฤติกรรมของคนเป็นแม่นะ ว่าคำคำนี้ มันเป็นคำที่พระพุทธเจ้าเนี่ย ใช้ได้แต่เพียงผู้เดียว อาจารย์มีการเสริมต่อว่า ถ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้าก็คงเป็นพระโอรส หมายความว่า ในเชื่อมจิตเนี่ย เป็นพระโอรสเหรอ หรือเป็นใคร คืออาจารย์อธิเทพเน้นย้ำนะคะว่าปุถุชนคนธรรมดาอย่างเราเนี่ย มันไม่สามารถใช้พุทธานุภาพได้ แต่ฤทธานุภาพมันพอเป็นไปได้ละกัน คือพราหมณ์เนี่ยเขาก็สามารถใช้คำนี้ได้ เราลองย้อนไปฟังเสียงของแม่นก ที่เคยพูดคำคำนี้เนี่ย ไว้อย่างเต็มปากเต็มคำนะคะ โดยแม่นกได้พูดไว้ว่าอย่างนี้ค่ะ การทำหน้าที่ของน้องในครั้งนี้ในยุคปัจจุบันนี้มันต้องใช้ทั้งพุทธานุภาพและฤทธานุภาพควบคู่กันไป ทีนี้คำว่าฤทธานุภาพเนี่ยในความหมายของน้องคืออะไร ก็คือการที่น้องรับรู้สภาวะจิตของพวกเรา การเข้าไปสอนในการเชื่อมจิตอันนี้ก็อย่างหนึ่ง คือมันมีในพระไตรปิฎกเอาไปเทียบเคียงน่ะ มันจะมีเป็นข้อต่อข้อ แต่คำพูดภาษาที่ใช้ ไม่ใช่เป็นภาษาที่ยากๆที่มีอยู่ในพระไตรปิฎกแค่นั้นเองค่ะ นี่นะคะ ต้องบอกว่าค่อนข้างชัด ซึ่งต้องบอกว่าด้วยความที่ตัวดิฉันเองเนี่ยด้อยปัญญาในเรื่องพระพุทธศาสนา ดิฉันเนี่ยคงไม่เก่งกว่าแม่นกหรอก เพราะแม่นกเนี่ยเขาพูดได้อย่างฉะฉาน แต่มีอย่างหนึ่งขอให้ความเป็นธรรมไนท์ค่ะ ไนท์ไม่เคยพูดคำว่าตัวเองเนี่ยใช้พุทธานุภาพ หรือฤทธานุภาพได้ แต่คนที่พูดยืนยันจากคลิปเมื่อสักครู่ก็คือคุณแม่และก็คุณพ่อ ซึ่งวันนี้เราจะไปขยายคำนี้ค่ะว่าคำคำนี้ที่จริงแล้วเด็กน้อย8 ขวบ มันสามารถใช้ได้ไหม โดยได้มีรายการสืบเสาะเจาะข่าวค่ะ ได้ไปสัมภาษณ์อาจารย์อธิเทพผาทาเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต สาขาพระไตรปิฎก คณะพุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณ์นะคะ โดยพิธีกรได้ถามอาจารย์อธิเทพว่า เรียนถามอาจารย์แบบนี้ก่อนแล้วกัน คือสัมภาษณ์คนที่ออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องเด็ก8 ขวบเนี่ยเยอะ ถามคำถามแรกครับอาจารย์ โดนกี่คดีครับ โดยอาจารย์ได้หัวเราะ แล้วก็ตอบว่า ก็น่าจะเป็น1หรือไม่งั้นก็2นะครับ รวมพ่วงอยู่ในทีมของอาจารย์อนันตชัยด้วย น่าจะเป็น 2-3 คดี โดยพิธีกรได้ถามต่อไปว่า แล้วอาจารย์ได้มีการฟ้องเกี่ยวกับที่เขาเนี่ยเอาคำพูดของอาจารย์น่ะไปดัดแปลงเนี่ยมีการฟ้องกลับคืนไหมครับ อาจารย์ก็ได้บอกว่า ตอนนี้ไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้วครับ คุยกับอาจารย์อนันตชัยว่าถัดจากนี้ไปก็อาจจะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายนั่นแหละครับ ต้องฟ้องครับ และพิธีกรได้ถามคำถามถัดไปค่ะว่า ทีนี้เข้าเรื่องเลยครับอาจารย์ก็คือเรื่องของพุทธานุภาพกับฤทธานุภาพ คือผมเนี่ยไปฟังคำพูดของที่แม่เขาเนี่ยพูดมาแล้ว มันค่อนข้างที่จะพูดตรงแบบชัดเจนเลยว่า มันอยู่ในพระไตรปิฎกก็จริง แต่เขาเหมือนว่าไปขยายคำว่าไอ้คำสองคำนี้เนี่ยมันก็คือคำว่าเชื่อมจิต ตรงนี้อาจารย์มองยังไงครับ โดยอาจารย์ได้ตอบคำถามนี้ว่าผมว่าเรื่องนี้นะมันเป็นเรื่องที่อันตรายมากนะ อันตรายยังไง คือการไปเอาคำนี้มาใช้กับบุคคลธรรมดา ไปเอาคำนี้มาใช้กับเด็กซึ่งเป็นคนธรรมดา ขออนุญาตยกคำเขานะ น้องใช้ทั้งพุทธานุภาพและฤทธานุภาพควบคู่กันไปอย่างนี้นะ คือน้องใช้ได้เหรอคำว่าฤทธานุภาพหรือพุทธานุภาพเนี่ย มันเป็นคำที่ใช้สำหรับพระพุทธเจ้านะครับ ในสัมปาชนียสูตรขออนุญาตยกพระไตรปิฎกในสัมปาชนียสูตรในพระไตรปิฎกเล่มที่11พระพุทธองค์ตรัสไว้ชัดว่า ดูก่อนอุทายี เธอจงดูว่า ความที่พระตถาคตเนี่ยเป็นผู้มีฤทธิ์อย่างนี้เป็นผู้มีอานุภาพอย่างนี้อย่างไม่โอ้อวด คำนี้ มันคือฤทธานุภาพและพุทธานุภาพที่พระพุทธเจ้าใช้คือพระพุทธเจ้าใช้หมายถึงพุทธวิสัยหรือสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงแสดงหรือมีอยู่เฉพาะพระพุทธเจ้าเท่านั้นนะ คนธรรมดาไปใช้ไม่ได้ โดยได้มีคำถามถัดไปว่าแล้วถ้าสมมติว่าในตัวพระพุทธเจ้าเนี่ยใช้ไม่ได้แล้วแล้วถ้าเป็นพระโอรสล่ะครับ อาจารย์ได้ให้คำตอบไว้อย่างชัดเจนว่าพระโอรสก็ใช้ไม่ได้ครับพระราหุลก็ไม่เคยใช้คำว่าพุทธานุภาพพระราหุลเนี่ย เมื่อมาบวชสามเณรเสร็จพระพุทธเจ้าก็ทรงสอนให้ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมมาบวชพระบวชพระก็บรรลุอรหันต์ก็ไม่เคยใช้คำว่าพุทธานุภาพ แม้แต่พระราหุลในฐานะเป็นพระโอรสของพระพุทธเจ้ามาก่อนเนี่ยก็ยังไม่มีได้โอกาสได้ใช้คำนี้ เพราะทุกคนจะเคารพมากว่าคำว่าพุทธานุภาพมันเป็นคำสำหรับใช้อธิบาย คุณสมบัติของพระพุทธองค์ว่าพระองค์ทรงมีอานุภาพมากมีฤทธิ์มาก เพราะเป็นวิสัยของพระพุทธเจ้าธรรมดาจะต้องเป็นผู้มีฤทธิภาพอานุภาพมาก ก็คือคนปกติอย่างเราหรือว่าแม้แต่เด็ก8 ขวบที่เขาจะอ้างว่าเป็นอนาคามีกลับมาเกิดเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะใช้คำคำนี้คือมันไม่ถูกต้องใช่ไหมครับ ใช่มันไม่ถูกต้องคือคุณใช้คำนี้ ขอโทษนะครับคุณกำลังหมายความว่าลูกคุณเป็นพระพุทธเจ้าไหมหรือลูกคุณเป็นลูกของพระพุทธเจ้าที่ใช้แบบนั้น คือข้อที่หนึ่งที่ผมถามก็ไม่ถูกข้อที่สองแม้แต่ลูกของพระพุทธเจ้า ตามเป็นจริงก็ไม่ใช้คำนี้ครับ อาจารย์ครับ ผมขอถามหน่อยครับอาจารย์ครับหลังจากที่อาจารย์ติดตามเคสของเด็ก8 ขวบแล้วก็ครอบครัวมาเนี่ย คือผมสรุปอย่างนี้ว่ามันมีพฤติกรรมยังไงบ้างที่อาจารย์มองเห็นว่าแบบเอ๊ะ เหมือนจะมีการแอบอ้างเกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธเจ้าตามที่อาจารย์เชื่อนะครับ จริงๆนะผมเป็นนักวิชาการ ผมจะไม่เชื่อ หลักการของนักวิชาการคือโดยเฉพาะผม เป็นอาจารย์สอนหลักสูตรพระไตรปิฎกศึกษาระดับปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ย ผมจะไม่เชื่อว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่ผมจะยืนยัน ในถ้อยความที่ปรากฏในพระไตรปิฎกเป็นหลักถ้าสมมติว่ามีในกอในขอมาอ้างอิงอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเช่นถ้าไม่ใช่กรณีเด็ก8 ขวบ เป็นอาจารย์น้องหญิงอย่างนี้นะ ที่อ้างอำนาจพระพุทธเจ้า มันก็ไม่มีในพระไตรปิฎกไง เมื่อมันไม่มีในพระไตรปิฎกผมจะบอกว่าการอ้างนี้ มันเป็นคำถามนะ เป็นการอ้างเพื่อผลประโยชน์หรือเปล่า 2เป็นการอ้างเพื่อสมมุติให้เด็ก เป็นคนที่วิเศษเหนือกว่าเทวดากลายมาเป็นลูกพระพุทธเจ้าหรือเปล่า ซึ่งอย่างนี้ชาวพุทธไม่ควรทำครับ คือถ้าเขาทำอย่างนี้มันก็เหมือนว่าชาวพุทธคนที่เขาแบบอาจจะไม่ได้ศึกษาแบบถ่องแท้เนี่ย ก็อาจจะเป็นการเข้าใจผิดในพระไตรปิฎก ใช่เลย นั่นคือประเด็นเป็นคำถามที่ดีมาก การเป็นเรื่องแบบนี้จะทำให้คนที่รู้มั่งไม่รู้มั่ง ก็จะไปเชื่อเด็กก็ไปเชื่อว่าคำเหล่านี้ถ้อยความเหล่านี้มันมีในพระไตรปิฎก ทีนี้ก็ มันก็เป็นสภาพ เป็นลักษณะเหมือนการไปบิดเบือนพระไตรปิฎกทำให้คนอื่นเชื่อ อย่างเนี้ยมันก็เป็นผลเสียกับพระศาสนานะผมว่านะ ของนักวิชาการเนี่ยอาจารย์โดยเฉพาะคนที่หลวมตัวไปหลงเชื่อเราจะแก้ปัญหาหรือชาวพุทธของเรา ขาดความรู้ในหลักธรรมพระไตรปิฎกหรือไม่ครับอาจารย์ อันนี้เป็นเรื่องที่ผมพูดบ่อยมาก สภาวะที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้มันเกิดมาจากการที่ คณะสงฆ์อ่อนด้อยในเรื่องของการเข้าถึงประชาชนในยุคใหม่ คือการเผยแพร่มันต้องให้ทันครับ เผยแพร่ของคณะสงฆ์มันต้องให้ทันกับคนยุคใหม่ปัจจุบันนี้คนยุคใหม่ไปถึงไหนแล้วพระสงฆ์ยังต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอยู่มันก็เลยกลายมาเป็นว่าพระสงฆ์ไม่สามารถนำหลักธรรมของพระพุทธศาสนาเข้าไปถึงประชาชน ในทุกระดับชั้นได้อันนี้อันที่หนึ่งนะอันที่สองคือ ความที่ ประชาชนเองเนี่ย ไม่ได้รับการศึกษาหรือไม่เข้าไปศึกษาในพระธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาที่ปรากฏในพระไตรปิฎก อย่างแท้ให้ถึงแก่นแท้มันก็เลยกลายเป็นความอ่อนแอ ไม่ใช่ทางจิตนะเป็นความอ่อนแอทางสติปัญญาไม่สามารถเข้าถึงความจริงได้ก็เลยไปหลงเชื่อต่างๆนานาแบบนี้ อาจารย์แล้วมันมีอีกอันหนึ่งที่มันน่าห่วงคือคำว่าพุทธานุภาพกับฤทธานุภาพถ้าเราให้ความเป็นธรรมน้อง8 ขวบเนี่ยคือเขาไม่เคยพูดเลยนะครับอาจารย์แต่คนที่ออกมาพูดเนี่ย ดันเป็นพ่อกับแม่เขา ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่น่าห่วงมาก ก็ถ้าเป็นความผิดทางกฎหมาย เอาข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ได้ มันไม่มีในพระไตรปิฎก แต่มันเป็นการแอบอ้างบิดเบือนพระไตรปิฎกเสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ย ลักษณะแบบนี้นะ ถ้ามีคนฟ้องก็มีความผิดนะ จริงๆนะสำนักงานพระพุทธศาสนาควรไปดำเนินการเนี่ย เป็นหลักฐานที่สำนักงานพระพุทธศาสนาสามารถนำไปใช้ได้ แล้วเป็นหลักฐานที่เขาพูดออกมาเอง ไม่มีใครไปว่าร้ายหรือใส่ร้ายเขา ใช่เขาพูดเอง เราไม่ได้พูดนะ หรือคนอื่นไปพูด เราเอามาจากสิ่งที่เขาพูด แต่ที่สุดแล้วเราก็มีความผิดอยู่ดี ถ้าสำนักพุทธดูอยู่นะ ก็มาขอหลักฐานจากอาจารย์ได้ มาเลยมาเลย ผมพร้อม วันก่อนก็ไปเจอกับสำนักงานพระพุทธศาสนา ผมก็ประวารณากับท่านแล้ว ท่านผอ. ถ้าท่านผอ.มีประเด็นที่จะอยากได้ข้อมูลอะไรต่างๆ บอกผมได้นะ สำหรับนำไป ก็มีการพูดคุยกัน แล้วก็น่าจะมีความคืบหน้า และนี่นะคะก็เป็นการสัมภาษณ์ของอาจารย์อธิเทพ ถึงคำว่าพุทธานุภาพและฤทธานุภาพค่ะ นี่นะคะทุกคนต้องบอกว่าค่อนข้างชัดนะคะ คือเอาระดับปรมาจารย์เนี่ยมาพูดให้ทุกคนฟัง เราไม่ได้พูดเองนะคะ อาจารย์เป็นคนให้ความรู้ด้วยความที่เราเนี่ย เราไม่ได้แบบโอ้โหแตกฉานขนาดนั้น ต้องเอาระดับที่อาจารย์เขาศึกษาพระไตรปิฎกและหลักฐานอาจารย์เนี่ยไม่ได้มีการแอบอ้างว่าบุคคลนู้นบุคคลนี้เป็นพระไตรปิฎกฉบับที่ 11 อันนี้มันมีแปะไว้หรือว่าบันทึกไว้เนี่ยอย่างชัดเจน ส่วนอีกเรื่องที่อยากจะย้ำจริงๆค่ะทุกคน ดิฉันเนี่ยให้ความเป็นธรรมไนท์เลยนะคะ น้องไนท์เนี่ย คือน้องไม่เคยพูดออกมาจากปากนะคะว่าใช้พุทธานุภาพกับฤทธานุภาพได้ แต่คลิปที่เราเปิดเป็นพ่อกับแม่เป็นคนพูด หลักฐานก็นั่นแหละค่ะ ที่เปิดให้คุณผู้ชมฟัง ก็ต้องบอกว่าตามกันต่อค่ะ ดุเดือดแน่นอน